พายหรือไม่ในนามของอินทนัทและนะไม่เก่งเรียกว่าตอนนี้เราจะใช้พายไม้ตายหรือว่าพายสุดท้ายหรือไม่แต่ว่าในนามของพญาตากเขาบอกว่าเมื่อสักครู่นั้นแหมเอ้ยทำไมไปนิดเดียวนะทำไมไปข้ามฝั่งนู้นนะ
ครับ
ไม่มีทางไปอย่างนี้นะ
คู่นี้วัดหลวงเจอวัดลาดวัดพระอารามหลวงวัดไร่ขิงครับพระราชาคณะชั้นราชต้องนี่แหละครับเจอพระใบดีกาสุชาติวัดพระยาตากซึ่งมีสวนนกและเขื่อนเจ้าพระยา กั้นลำน้ำเจ้าพระยา
อ่า เที่ยวนี้มาดูสิว่า เทพอินทนัทครับ จะคว้าใช้ได้อีกเที่ยวหรือไม่
มาเลย
มาจริงด้วยครับพี่น้องหลังจากลีลาล้อมาเป็นเวลานานเที่ยวนี้เป็นยาวหรือต้องใหญ่ใหญ่หรือต้องยาวในประเภทถ้วยกอถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการพบกันระหว่างเรือพรพระยาตากเรือพระยาตากอยู่ในร่องน้ำสีแดงอยู่ในร่องน้ำสีแดงเจอกับเรือเทพอินทนัทขวัญใจของวัดไร่ขิงต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกระจุยกระจายปลายพ่องขึ้นมาแล้วเทพอินทนัทบอกว่าเที่ยวนี้ขอตีขึ้นมาแล้วขอตีขึ้นมาแล้วพรพระยาตากบทพี่ไม่รอกอดคอขึ้นมาแล้วพรพระยาตากกอดกอดแล้วเว้ย
โอ้แล้วว่าแล้วเที่ยวนี้ดูที่ว่าพยายามพอพอพยาตาบอกว่าเมื่อกี้มันขาใจอยู่แต่เที่ยวนี้เอาให้ดีด้วยไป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 เดี๋ยวเราตะเกียกตะกายไปแล้วเอาละไว้ว่ายังไงเทพอินทนะแต่ทีนั้นบอกว่าเที่ยวนี้เอาละไว้ไม่สู้เอียไม่สู้เอียไม่จูจีไม่สูจีไม่ไม่จะแย่งตะดือแล้วเที่ยวนี้เอาแล้วอินทนะบอกว่าได้หน้าได้เพียนำมาเล็กน้อยอินทนะเทพอินทนะบอกว่าได้หน้านำมาเล็กน้อยเจอได้นะพอพยาตาบอกใส่ตับตับตับไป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 เริ่มตะเกียกตะกายตรงที่ห้าใส่เกียร์สิบติดทุบอลที่พี่แกมหนีเลย
จะหนีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่น้ำผมจะตากเห็นว่าได้ทีก็เริ่มเปิดเริ่มมีเราจะใส่เกียร์เรียกว่าในงานนี้เราหัวไปได้เปิดตั้งของออกเขาในท้ายเราส่งหัวเรือปั๊บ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 คือแต่กันจุยใจแต่ว่าดูในหนังไอ้เก่งไอ้เก่งจะหนีแล้วเฮ้ย
เก่งจะหนีได้ไม่ได้เก่งจะหนีได้ไม่ได้ลงน้ำแนวบนไปเลยพี่ผมพยายามตามไปเก่งสั่งไม่เก่งสีพายแหลงแสงจริงมาพายแหลงแสงจริงมาลงน้ำสีวันแล้วอินเทอร์เน็ตพายแหลงจะแสงหนีไหมดูดิดูดิดูดิพายแหลงจะแสงหนีได้ไม่ได้
ไอ้เก่งเจอไอ้ผันไอ้เก่งอยู่ในอินทนัทแต่ว่าไอ้ผันถือท้ายพอพยาตาไอ้ผันไอ้ผันพอพยาตาที่อะไร
เอาแล้วทุกสุดท้ายอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเพราะว่าตอนนี้พรพญาตากบนพี่อินทนัทขึ้นมาแล้วอินทนัทพยายามต้าพยายามติดจะหนีขึ้นมาแล้วพรพญาตากหนีแล้วพญาตาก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 
แล้วก็พวดเข้าเส้นชัยเอาละครับ
ของดี ของดีขอเสียงตบมือให้เรือทั้งสองลำหน่อยครับ
ครับกรรมการ